โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง TEACHER RACING นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปขับรถเล่นกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปดูว่าการขับ R6 มันจะสนุกสนานกันขนาดไหน นะ จริงๆ R6 เนี่ยเล่นรอบต่ำไม่สนุกหรอกมันอืด อืดมากๆเลยไม่ได้อืดธรรมดานะใช้คำว่าอืดมากๆเลยนะครับ แล้วเราดูนะครับว่าผมจะเล่นรอบสูงแล้วมันจะ สนุกขนาดไหน
Okay.
ไม่เล่นดีกว่า <laughs> หลายๆคนก็รอลุ้นว่าให้ผมเล่นแต่ผมไม่เล่นดีกว่า เนี่ยอืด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  พอขึ้นเดี๋ยวผมออกเกียร์3นะ 8,000 ไม่เท่าไหร่ นี่ เชนเกียร์แบบนักแข่ง <laughs> ใช่ไม่ใช่ มันก็น่าจะใช่แหละเพราะว่าไปแข่งมาแล้วนะครับ เบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะเหมือนเบรกหมดอ่ะผมว่าใช่อ่ะเบรกหมดแน่ ขี่ได้แค่นั้นแหละ ทางแค่โลเดียว นะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร คล้ายๆสนามช้างนะสนามช้างก็ประมาณ เกือบโลมั้งนะครับมันก็ซัดได้แค่นั้นน่ะ มันไม่ได้ยาวมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ